สวัสดีครับ นี่ผมบอสนะครับ ก็ วันนี้ผมก็ว่างนะครับ เรามาต่อใน อี เอ็กซ์ ที่ หก นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนทำอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการออกแบบเว็บไซต์นะครับ ในเชิงพาณิชย์หรือเว็บเว็บไซต์แบบใหม่นะครับ โดยการออกแบบผ่านทาง Photoshop นะครับ แล้วก็นำไปเขียนใน Dreamweaver นะครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ก็ ผมเอาทุกอย่างมารวมกันภายใน เรื่องเดียวนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ย ผมจะออกแบบผ่าน Photoshop ปุ๊บ จากนั้นนำไปเขียนใน Dream ใน Dream เนี่ยผมจะเขียนเป็นโค้ดนะครับ แล้วก็ โค้ด HTML ไฟล์ แล้วก็ ซี เอส เอส สาม นะครับ เอามาร่วมรวมกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็ว่างครับ ผมก็ว่างพอดี ผมก็จะมาสอนการออกแบบใน Photoshop ก่อนเลยนะครับ <coughs> อันดับแรกนะครับ เราก็มาคิดกันว่าเนี่ย เราจะออกแบบเว็บอะไรนะครับ อ่ะอย่างผมคิดก่อน ผมออกแบบเว็บ เว็บเป็นเว็บของตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า ผมจะออกเป็นเว็บ ออกแบบเป็นเว็บตัวเองก่อน ซึ่งผมจะออกแบบว่า ในส่วนของเว็บผมเนี่ย เป็นเว็บออกรับออกแบบใช่ไหมครับ ผมก็จะมีในส่วนอะไรบ้าง มีระบบล็อกอินนะครับ แล้วก็มีสไลด์ แล้วก็มี top เนี่ย top for user เนี่ย ไอ้พูดผิดนะครับ top สี่ user hot นะครับ ที่เป็นการโพสต์นะครับ แล้วก็ฟอรัมที่มีคนโพสต์เยอะที่สุดนะครับ ล่าสุดนั่นเองนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการแนะนำตัวในส่วนข้างบนนะครับ แล้วก็เมนู Navigator นะครับ เอ้ย Navigation นะครับ อยู่ในส่วนของข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของข้างล่างซ้ายมือในส่วนของเข้าสู่ระบบสมาชิกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองออกแบบกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ new file ขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งเป็น หนึ่งพัน พิกเซลนะครับ คูณ หนึ่งพันห้าร้อย ใหญ่ๆหน่อยนะครับ จากนั้นกด Ctrl R นะครับ เพื่อให้เส้นบรรทัดเข้ามาลากเข้ามาวางนะครับ จากนั้นกด Ctrl Alternate C นะครับ ผมจะปรับในส่วนของวิดให้เป็นประมาณ พันห้า นะครับ อ่า จากนั้นผมจะเทสีขาวลงไป เรามาออกแบบกันเลยนะครับว่าในส่วนเว็บเราเนี่ย มันควรมีอะไรบ้างนะครับ เว็บรับรับออกแบบเนี่ยจะมีอะไรบ้าง อ่ะ ผมก็จะมีโลโก้นะครับ ผมก็จะดีไซน์ไว้นะครับ โลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ต่อไป จะมีอะไรอีก จะมีสไลด์ตรงนี้นะครับ เป็นเกี่ยวกับแนะนำตัวนะครับ เอาสักสามร้อยพิกเซลแล้ว อ่า ตรงนี้เป็นสไลด์นะครับ อ่า เอาให้เห็นนะครับว่าขอบระหว่างโลโก้กับ เอ้ย navigation โลโก้นะครับ แล้วก็ส่วนของแนะนำตัว แนะนำเว็บไซต์นะครับ จะอยู่ต่างกันนะครับ ต่อมามีอะไรอีกนะครับ ภายในเว็บ มีฟอรัมนะครับ หรือระบบล็อกอิน อ่า ผมจะสร้างเป็นระบบล็อกอินอ่า ระบบล็อกอินใช่ไหมครับ แล้วก็ในส่วนของสไลด์นะครับ สไลด์การอัปเดตข้อมูลนะครับ ภายในเว็บไซต์ อ่า ผมสร้างขึ้นมา แล้วมีอะไรอีก อ่า ภายในเว็บเราเนี่ย เราต้องมีเมนูใช่ไหมครับ เราก็ทำการออกแบบเมนูก่อนเลย ตรงนี้เราก็จะเป็นเมนูอันนี้คือการโครงร่างเว็บไซต์นะครับ ว่าเราควรมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นเมนูนะครับ ตรงนี้ล่ะ เป็นในส่วนของข้อตกลงภายในเว็บไซต์นะครับ อ่า นี่เป็นข้อตกลงนะครับอ่า ในส่วนตรงข้างล่างนี่ครับก็จะเป็นเนื้อหานะครับ เป็นการอธิบายต่างๆอ่า นี่คือเนื้อหาเสียงดำ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ดูกันต่อนะครับ จากนั้นนะครับมีอะไรอีก ก็จะมี ให้เว็บเราเนี่ยเราจะมีอะไรบ้างครับผมก็ต่อไปก็จะเป็น เป็น topic นะครับ หรือเขาเรียกว่าเออเป็น Navigator Bar นะครับ ไว้แสดงว่าเอ๊ะตรงนี้คือขอบเขตของอะไรนะครับ ผมก็ ตั้งขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นในส่วนของฟอรัมนะครับ หรือกระทู้นั่นเองนะครับ อ่ากระทู้นะครับ เราออกแบบให้รู้ก่อนนะครับว่าเว็บเว็บเราควรจะมีอะไรบ้าง อ่าจากนั้นก็มี ในส่วนของกระทู้สอบถามนะครับ ก็จะมีเรียงๆกันมา อ่า ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของฟอรัมนะครับ ผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วครึ่งๆอ่ะ ตัวนี้จะเป็นฟอรัม เอ้ย อันนี้เป็นกระทู้ อันนี้เป็น Top User แล้วกันนะครับ ผิดผิดนะครับ เป็น Top User นะครับ อ่า ในส่วนตรงนี้จะเป็นอะไรนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะ แต่ส่วนผม ผมจะเอาไว้เป็น เกี่ยวกับ แท็กนะครับ แท็กเว็บไซต์นะครับ ผมก็จะเอาแท็กยาวลงมา จากนั้นถ้าเราออกแบบไม่พอเราก็กด Ctrl Alternate C นะครับ จากนั้นเพิ่มความ height มันสูงขึ้น เป็นประมาณ พันเจ็ดร้อย นะครับ อ่า จากนั้นผมจะเอาให้มันเลื่อนขึ้นไปข้างบน อ่า แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูว่ามีอะไรต่อ มันก็ จะมี footer นะครับ เกี่ยวกับ ข้อมูลเว็บไซต์นะครับ ก็จะเป็นการอ้างอิงอ้างอิงนั่นเองนะครับ footer นะครับ footer อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราออกแบบเสร็จแล้วเราจะทำอะไรต่อนะครับ เราก็จะมาคิดว่า ในเราจะทำยังไงให้เว็บเราน่าเข้านะครับ เราก็จะมาออกแบบ กันว่าจะทำยังไง จากนั้นเราจะทำการจะมาดูว่าในส่วนตรงไหนเขาเรียกว่าอะไรกันนะครับ อ่ะผมจะสร้างขึ้นมาหนึ่ง ผมจะเขียนกำกับว่า อันนี้เป็นแท็ก เป็น article นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะบอกยังไงดีวะ เอามารู้ไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น section นะครับ tag section div div slide div section นะครับ Div login ต้องเขียนอย่างนี้กำกับไว้ครับ เราจะได้รู้นะครับ div menu menu left div Div เอ่อแนะนำตัว contact นะครับ about สิ ขอโทษด้วยนะครับ ไออัดใหม่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น class ไอ div ลา อ่า ต่อไปนี่อะไร อันนี้ก็จะเป็น div user div กระทู้สิ forum นี่ก็จะเป็น div เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว div div user นะครับ อ่า ผมจะไม่เขียนแหละมันนานนะครับ ผมจะเขียนแค่ตัวอย่างก็พอนะครับ นี่ก็เป็น div Facebook div menu top อ่ะ เมื่อเราได้มาอย่างนี้แล้วนะครับ นี่ เราจะไปเขียนต่อใน Dreamweaver นะครับ นี่ผมได้มาแล้วเว็บไซต์อย่างนี้นะครับ นะครับ นี่คือของร่างเว็บไซต์นะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาเขียนใน Dreamweaver กันนะครับ อ่า